ขอรบน้อมนโมโพธิรักษ์ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 15 สิงหาคม 2564 พ่อท่านครับ วันนั้นที่ตกลงกันในที่ประชุม เกี่ยวกับเรื่องทำภูเขา ตะนาวศีลผมว่า เยี่ยมครับดีมากครับ แต่ บางส่วนบางอย่างที่ผมอยากจะเสนอขึ้นมาเพื่อการปรับปรุงแก้ไข ว่า ภูเขาตะนาวศรีเนี่ยวางอยู่ตรงนั้นมันถูกต้องที่สุดแล้วมัน ไม่ไกลหูไกลตาคน เด็กๆก็เข้ามาเล่นได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นภูเขาเสียทีเดียวแต่มันเป็นที่ จัดวาง งานศิลปะเป็นประติมากรรม ที่เอาหินบางก้อน ไปวางให้ดูแล้วมัน เป็นธรรมชาติแล้วก็ เป็นตัวที่ entertain คือ เรียก คนให้ชื่นชม ปลุกคนให้ปลุกร้าวใจให้คนได้มาชื่นชม ทีนี้การทำอันนี้แหละที่ผม จะพูดถึงเพราะว่า วันนั้นบอกว่าจะต้องถมดินขึ้นมาสูงอีกเพื่อให้สูงกว่าระดับน้ำ ที่ท่วมขึ้นมาเมื่อ ปีที่ท่วมแรงที่สุด ผมบอกว่าสำหรับผมแล้วนะ ไม่ต้องถมให้สูงเอาระดับเดิมเพราะที่นี้มันเป็นที่น้ำท่วม เราไม่ได้หนีน้ำไปในภูเขาอยู่ตรงนั้น น้ำท่วมเท่าไหร่ภูเขาก็น้ำไม่ท่วมถึงหรอก ให้น้ำท่วมที่ตีนเขาเหมือนกับที่ท่วมถนนระดับเดิมคือระดับถนน ไม่ต้องถมถนนแล้วก็ไม่ต้องถมดินขึ้นให้สูงกว่าถนน ผมมีวิธีการที่จะขึ้นรูปไปเลยขึ้นรูปภูเขา แล้วก็ อุโมงค์ที่จะ ขับรถลอดไปหรือว่าให้น้ำ จากถนนเวลาฝนตกแรงๆเนี่ยมันไหลลงไปในคลองก็ไม่ต้องทำอุโมงค์ ไม่ต้องลงทุนเพราะฉะนั้นงบประมาณการทำให้เสร็จนี้ผมว่าไม่ถึงล้านหรือ ล้านต้นๆเท่านั้น อย่างเดียวขอให้ฝ่าย ช่างกลหนักเนี่ยเขามาพร้อมใจกันทำ แล้วทำได้ทุกเวลาครับ ง่ายๆไม่ยาก ภูเขาถวายที่อื่น แน่นอนครับเป็นที่ลับหูลับตา แล้วดีๆไปรบกวน ที่ลับหูลับตาน่ากลัว บางทีไปซ่องสุมหรือใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครดูแลแต่ตรงนั้นมันมีคนดูแลตลอดเวลาเด็กปีนขึ้นไปปีนขึ้นมาคนมาเลยมันที่เป็นที่ดูแลทั้งข้างหน้าและข้างหลังภูเขา แล้วผมเสนออีกอันหนึ่ง เข้าไปในเรือนบวร เดินเข้าไปเรือนบวรทาง ซ้ายมือ ด้านที่เป็นโรงปุ๋ย ด้านซ้ายมือเราสามารถที่จะถมดิน ไปอีก จะมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราต้องการ เพื่อเป็นที่หนีน้ำเวลาฝน มาน้ำท่วมแรงเป็นที่หนีน้ำให้สูงกว่าระดับเรือนบวรทำได้เลย เป็นที่หนีน้ำหรือเป็นที่จอดรถ ตอนที่น้ำท่วม ซึ่งมันเป็นที่ค่อนข้างจะไม่ใช่เป็นที่โชว์ ไม่ใช่เอารถมาโชว์จอดอยู่ข้างๆหน้าวัดแต่นั้นไปจอดข้างในเลย จอดข้างบนที่สูง นั่นแหละเอาดินไปถมได้ทีนี้ดินที่จะมาทำภูเขาเอาที่ไหน ผมว่าดินที่เรามีพอเพียง ผมว่าเหลือเฟือเสียด้วยซ้ำไป ที่จะทำภูเขาเราไม่ได้ทำให้สูงจนเกินการทำให้สูงพอดีพอดีตามความรู้สึก ว่าจะเอาแค่ไหนแค่ไหน นี่แหละครับที่ผมจะ พูดมากราบเรียน บอกมากราบเรียนมากราบแทบเท้าพ่อท่านว่า
อาตมาเห็นด้วยอาตมาเห็นด้วย
ผมพร้อมที่จะทำถ้าพ่อท่าน
ในความคิดที่คุณจะทำเนี่ยมันเป็นความคิดที่
สั่ง กลุ่มช่างคนหนักให้ทำ วันไหนก็วันนั้น
ไม่ที่เทป
มันเป็นเทปครับตอบไม่ได้ครับ
ไม่สด นี้ทาง YouTube
กราบ
ส่งมาเฉพาะ
ท่านพูดเลยครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ดูครับ
อาตมาเห็นด้วยนะอาตมาเห็นด้วยในเรื่องนี้ ไม่มีปัญหาอะไรเป็นแต่เพียงว่าพวกคุณน่ะมันสงครามมานะอัตตาที่คุณมีกัน อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไง นะพยายามอยู่เนี่ย จะหักด้ามพระด้วยเข่ามันก็จะแรงไป ก็ พยายามประนีประนอมอยู่ ก็ค่อยๆลดลงมาได้บ้างแล้วแต่ก็ไม่รู้ อีกทีหนึ่ง ประชุมกันอีกทีหนึ่งดีไหม เอามาพูดแล้วก็ค่อยพูดโน้มน้าวอะไรต่ออะไรคุณไปยาวๆหน่อย เพื่อที่จะให้เป็นไปได้เอา
ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้อยู่แล้ว
นัดประชุมกันอีกทีก็แล้วกัน นัดประชุมกันอีกทีก็แล้วกัน แล้วก็จะได้ค่อยพูดโน้มน้าวไป เพื่อที่จะให้สำเร็จเข้ากันให้ได้นะช่วยๆกันทำคนหนึ่งเป็นแรงคนหนึ่งเป็นหัวคิดเอางั้นกันแล้วกัน นะแล้วมันก็ช่วยกันได้เป็นสองสภาพเป็นเทวะ เป็นคู่ เป็นคู่หูอาจจะต้องเป็นธรรมชาติธรรมดาของทุกอย่างต้องเป็นสภาวะสอง ช่วยกันสำเร็จมันก็ครบอยู่แล้วแต่ทีนี้มัน นี่แหละ พลังงานของกิเลสที่มันยังไม่อะไรลดเถอะ ถ้าลดอันนี้แล้วสามารถที่จะเข้ากันได้ อย่าขัดอย่าแย้งกันเลย นะอาตมาเองอาตมาเกรงใจมากที่สุดแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรให้มันรุนแรง ซึ่งทำไปแล้วเนี่ยอาตมาก็ยังรู้สึกตัวเองอยู่เลยว่าอาตมา ใส่ไปรุนแรงเพื่อนกันนะที่อาตมาได้ออกไปใส่คือ ออกไป ในเรื่องที่มัน รู้สึกนะใส่ไปรุนแรงแล้ว อาตมาก็ยังรู้สึกว่า มันก็ไม่อยากจะทำวิบากนี้ต่อแล้ว ก็เลยถึงบอกว่า จะสร้างก็สร้างไม่สร้างก็ไม่สร้าง อาตมาถึงได้ออกไปถึงขนาดนั้น พูดขนาดนั้น เพราะว่าอาตมาไม่อยากสร้างวิบากอะไรเอาอีกต่อไป การขัดแย้งนี่เป็นวิบาก ขัดแย้งในเรื่องที่มันเป็น ที่อาตมาทำอยู่นี่ก็เป็นวิบากพออยู่แล้วไปขัดแย้งคนอื่นเขาทั้งหมดอยู่เนี่ย มันก็เป็นวิบากของอาตมาทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่ขัดแย้งอยู่เฉยๆก็เป็นวิบากชนิดหนึ่ง เป็นวิบากโง่ซึม ดักดานไปนาน วิบากอย่างนั้น แต่วิบากอย่างนี้ก็เป็นวิบากทางที่จะ สามารถที่จะมีประโยชน์ มีประสิทธิภาพ มันก็เป็น static กับ dynamic เท่านั้นเอง เอาไปเปิดให้เขาฟัง